สวัสดีแซมซายแม่ป้าบางปะโอนสุผู้สุคนครับ เช้าของวันที่ 18 ของการทำงานทีมงานแมคโครรถดำเนาะ ทีมงานเถ้าแก่รวดรุ่งเจริญครับ มาทำการขุดดินครับ วิ่งงานบ้านครับ วิ่งงานเที่ยว วิ่งงานชาวบ้านเนาะ ก็แมคโครใหญ่ PC 200 รุ่น 5 นี่ก็จะใส่อยู่ประมาณ 4 ตักครึ่งเนาะ ก็ถือว่าเป็นแมคโครใหญ่บุ้งกี๋ใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานเถ้าแก่ก็ได้กินข้าวเช้าเสร็จก็เริ่มทำงานแล้วครับ นี่ตึ้งตั้งกระมุบกระมับแล้วครับ เถ้าแก่สั่งงานเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็วิ่งกันอยู่สี่คันครับ พิกัดอำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์เนาะ แล้วก็ได้มาทำการขุดดินให้ชาวบ้าน วิ่งงานชาวบ้านเนาะ ประมาณ 200 เที่ยวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ